ช่วยบอกล่วงหน้าสัก5-6 ปี
ใครวะเนี่ย
ก่อนน้องไปมีคู่ครองปองใจมันหมาย
เสียงเหมือนพี่บุญนำเลย
จะได้บอกใจ ให้รู้ ก่อนหัวใจวาย หนีความสำอายก่อนวันวิวาห์เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
พี่บุญนำ
ว่าไงจ๊ะ
พี่ไปไหนมาเนี่ย
อ้าวพี่ก็มาตามหาเธอไง
พี่รู้หรือเปล่าว่าฉันเจอใครก็ไม่รู้มันรูปร่างอะไรแล้วมันเดินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจับฉันมานะจ๊ะพี่
รูปร่างอัปลักษณ์ยังทำตัวอัปรีอีกเหรอ มันคือใคร
มันชื่อว่า องค์อัศนัยอะไรไม่รู้นะ
ไอ้อัศนัย น้อยเนี่ยกล้ายุ่งกับแม่ตัวน้อยของกูมันอยู่ที่ไหนแล้วมันมายุ่งก้าวไก่ตัวเธอหรือเปล่า
มันกำลังจะไปฆ่าพี่พี่รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
มันจะไปฆ่าพี่
ใช่แล้วจ้ะ
ไอ้อัศนัย มึงน่ะมาจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวพี่จะไปฆ่ามันก่อนที่มันมาฆ่าพี่เอง รอพี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มา
ระวังตัวด้วยนะ
เอาเดี๋ยว นี่กูดูเฮียอะไรอยู่
อ้าว ไม่เคยดูลิเกเหรอ
รู้
ลิเกยุคใหม่ มึงเคยฟังไหมไหมไทยใจต้อแตะ
อะไร อ๋อต้องไปแบบไม่ธรรมดา
กูไปกันไม่ธรรมดา
ไปเหนือว่าเขา
กูต้องไปเหนือไป
ไอ้นั่นมันไปอย่างนี้
เออ
เราต้องไปเหนือว่าเขา
เหนือเขา
จะรอดไหมเนี่ย
ปวดเสียให้ใจเลย ไปเลย
ระวังตัวด้วยนะ